ขอให้พ่อพญานาคจงเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานเด้อบัดนี้เด้ออย่าสิกัด
ครับ แม่นครับ
อย่าสิปิดสิบัง
สาธุ
คนบันดาลให้เห็นเลขชัดๆเด้อ
อืม แม่น
ปริตวานเมตังสเมตาปะทันตาอาวิคิตาจิตาปริตังพนันตุ
ครับท่านผู้ชมครับ
หลังจาก เลขหวยออกแล้วถูกต้องแล้วถูกได้เงินได้ทองแล้ว
แสดงว่าเพิ่นแสดงปาฏิหาริย์นะครับท่านผู้ชมครับ
นั่งมาเบิ่งคักๆเด้อ
นะเอามาเบิ่งเดี๋ยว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 
เดี๋ยวให้โชคให้ลาภก็เฮาแล้วล่ะเบิ่งเอา
ว่าแม่นนาตีบอกเป็นคนเห็นกกล้วยตัวนี้คือ
เออ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะผมก็ได้เดินทางครับมาที่บ้านหนองกิโลครับท่านผู้ชมครับ ตำบลหนองคกอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่ง ผมก็ได้ทราบข่าวจากชาวบ้านแถวบ้านหนองกิโลนะครับเนาะว่ามีกล้วย ออกลูกประหลาดครับคือออกลูกด้านข้างครับซึ่งปีนี้ก็คล้ายๆอ่ะพญานาคเนาะซึ่งชาวบ้านเชื่อว่า ปีกล้วยหรือว่ากล้วยที่ออกลูกประหลาดนะครับเพื่อจะให้โชคให้ลาภครับ ตามมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับตามมาด้วยกัน ครับเป็นบ้านนั่นนี่ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นบ้านเลขที่ สองห้าสามครับบ้านเลขที่สองห้าสาม ตำบลหนองครกอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับอ่ะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสีผ้าท่านผู้ชมครับเข้าไปหาเจ้าของบ้านกันก่อนครับเนาะไปขออนุญาตกันครับท่านผู้ชมครับก่อนสิขอโชคขอลาภกับอ่ากล้วยที่ว่าออกลูกกันคางปลาครับซึ่งมีหัวไข่ไข่พญานาคนะครับเนาะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ
อืมมื้อนี้บ่ได้ไปมื้อนี้อยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับนี่คือเจ้าของบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือลุงรวยแล้วก็ยายโชคครับก็ได้เดินทางมานำกันนะครับเนาะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้นั่งใกล้ๆเจ้าของบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่คือเจ้าของบ้านหน้าตาก็ สุดสวยครับท่านผู้ชมครับอันนี้ บ้านเลขที่สองห้าสามครับเนาะ
สองห้าสามค่ะ
มีทับบ่ผมมีทับ
บ่มีจ้ะ
บ่
ครับซึ่ง กล้วยนี่อยู่ทางหลังบ้านเนี่ยเนาะ
บ่ค่ะ จะอยู่ข้างบ้านเพราะว่าหลังบ้านจะอยู่ทางพุ่น
อ๋อกล้วยนี่อยู่ข้างบ้าน
อยู่ข้างบ้าน
เป็นจังไดออกลูกจังไดกล้วย
ก็บ่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นอิหยังเพิ่น ออกมาทั้งขา
อืมออกมาทางข้าง
ที่แรกมันก็ออกมาปีน้อยๆมันก็ขึ้นมาคือคือหัวพญานาคเนาะ
ครับ อืมคล้ายๆหัวพญานาค
คล้ายๆเออที่มันมันก็ออกมาที่แต่ว่ามันออกเพิ่นออกมาหลายมื้อแล้วมันก็เลยเป็นแบบว่าอาจจะมีหวีออกมาจะมีหวีออกมา
อ๋อครับซึ่งชาวบ้านเชื่อกันเนาะครับเนาะว่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภ
อันตัวนี้ก็บ่รู้คือกันเพราะว่าบ่เคยบ่เคย
อืมบ่เคย
บ่เคยได้
บ่เคยขอจักเทื่อ
ขอจักเทื่อ
อื
คือคือบ่
มบ่เคยขอจักเทื่อ
บ่บ่เคยขอแล้วก็บ่เคยว่าสิอันซื้อเลขจักเทื่อจังซี้นะ
อืมครับนะเพราะฉะนั้นนี่ผมก็สิได้ขออนุญาตเจ้าของบ้านเนาะครับเนาะ
จ้ะ
มาเฮ็ดพิธีครับสิให้ลุงรวยแล้วก็ยายโชคครับเห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับลุงรวยและยายโชค
อืม อืม จ้ะ
สิได้ทำพิธีขอโชคขอลาภ
ขอเลขแล้วขอเพิ่ม
เพื่อที่จะนำไปฝาก
ขอโชคขอลาภ
อ่ะท่านผู้ชมครับเนาะและก็ เอฟ ซี ทุกท่านครับสิได้โตได้แล้วครับอย่าผ่านครับเนาะติดตามมาด้วยกันครับไปท่านผู้ชมครับตามไปด้วยกันตอนนี้ลุงรวยและก็ยายโชคนะครับเนาะก็ได้หอบศาสตร์นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีขันหาขันแปดนะครับเนาะพร้อมกับสิ่งอุปกรณ์ต่างๆครับเพื่อสินำไปขอโชคขอลาภกับกล้วยอ่ะตานี่ครับที่ว่าออกลูกด้านข้างครับท่านผู้ชมครับซึ่งปีกล้วยนะครับเนาะตอนออกมาใหม่ๆสิมีหัวไข่ๆพญานาคครับท่านผู้ชมครับโอ้ยคือมาแดดครับแต่ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ครับเอาละครับนำทางโดยคุณยายโชคครับท่านผู้ชมครับจังได๋น้อคุณยายโชคมื้อนี้มีความมั่นใจเต็มที่เลยครับกำลังปูสาดปูเสือครับเนาะอากาศก็สีฮ้อนเนี่ยครับท่านผู้ชมครับแดดส่องโอ้แดดขึ้นมาส่องคักอะแท้เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
นี่แบบ
ไปดูใกล้ๆครับว่ากล้วยที่ว่าออกลูกด้านข้างออกจากไหนเนาะครับเนาะออกจากไหนครับท่านผู้ชมครับ
มันคือสูงไง ออกข้าง
ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเป็นกล้วยตานีครับนี่ครับปกติสีออกลูกแล้วครับทั้งยอดมันครับสีออกทั้งยอดมันเนาะแต่ว่าตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับอุ้ยดีครับออกลูกด้านข้างครับออกลูกด้านข้างเห็นไหมครับท่านท่านผู้ชมครับเพิ่นว่ามีหัวไข่ๆพญานาคครับท่านผู้ชมครับ
อืมนี่คือขายพญานาค
โอ้ ครับแสดงว่าตอนออกใหม่ๆสีไข่ๆพญานาคเนาะ
อ่า
ตอนนี้มันก็เริ่ม
เพิ่ม
เริ่มแก่เนี่ย
แก่แล้วเพิ่นก็อืม
แต่สีบ่ปรากฏได้เห็นปานใดอืมครับท่านผู้ชมครับ
ออกออกที่แรกก็เป็นพญานาคเลยล่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังเป็นมีฉายาปานนั้น
พญานาคอยู่
มีพญานาคอยู่
อืมครับ
ทางบ่ทันฮู้ฉายาเพิ่นก็
ท่านผู้ชมครับ
เอิ้นเพิ่นพญานาคพญานาคา
อืม
เออเอิ้นเพิ่นพญานาคา
ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเมาฮอดปั๊บล่มกับพัดวีวีครับแสดงว่าเพิ่นต้องแสดงปาฏิหาริย์ให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ
ลงมาแล้ว แสดงว่า อืม
อุ๊ยครับท่านผู้ชมครับนี่ขนาดยังไม่ทำพิธีนะครับเนาะถ้าทำพิธีและจะขนาดไหนครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ บัดนี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะ
ว่าสิให้แต่แต่ว่าเป็นหยังคือบ่ลงมาทางนี้ยังคือสิขึ้นไปหา
ครับท่านผู้ชมครับ
คือเป็นไงเป็น
ท่านผู้ชมครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆครับเนาะ หัวที่ว่าคือพญานาคครับ
ว่าว่าบางทางต้องลงมาจะเห็น
ใช่ละ โอ้ครับท่านผู้ชมครับ
มันไทยมันขึ้นเลย กูส่งให้แมวนี่
ปฏิแดดเนี่ยเนาะมื้อนี้เนาะ
เออมันบุกไปหาเอา
โอ้นั่นสิเว้าว่าในโทรศัพท์นั่นโทรบอก
เออ
ตอนนี้ลุงด้วยครับแล้วก็ <coughs> พ่อใหญ่สับปะเลอเนาะจะได้เฮ็ดพิธีอ่า ขอโชคขอลาภงวดประจำวันที่
ไฟได้บ่ล่ะ
สองครับเดือนมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
บ่ได้กะจุดแต่ถูก
ครับ
คือตัวเนาะ
ครับท่านผู้ชมครับซึ่งคุณครับเจ้าของสวนเพิ่นครับนางปรึกษาหารือกันอยู่ครับเนาะว่าสิได้ตัวใดกันเนี่ยครับเพิ่นรุ่นกันแล้วครับว่าอือหือขอเม็ดเดียวจะจะและก็หางเดียวสาธุสาธุ
ขอเม็ดเดียวหางเดียวเลย
ให้พ่อให้เห็นในเด้อมื้อนี้
เรียกว่าก็เริ่มขอมานี่มักหมานเลย
อืม แม่น คันว่าเพิ่นสิให้ก็ให้เพิ่นเมตตาเนาะ
อีหลี
ให้เพิ่นเมตตา
โอ้เพิ่นมาลักษณะนี้เพิ่นก็สิมาให้โชคตัว
อืมครับ
เพิ่นให้โชคอยู่แล้วล่ะนี่ จังได๋เพิ่นก็ให้โชคอยู่แล้วล่ะบัดนี้
จานสิ้น
ครับ
พ่น ยอดมันอยู่เทิงออกกลางลำต้น
อืมครับ
เบิ่งที่อาจารย์
แปลกเนาะ นี่แหละครับแปลกอีดีแบบออกด้านข้างแบบชัดเจนอีดีอุ้ยครับท่านผู้ชมครับอัศจรรย์ครับเอาเบิ้ง
แม่น้ำนะ
ถ้าหากว่าสิให้โชคให้ลาภก็จงแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นเบิ้ง เอาละครับท่านผู้ชมครับลมพัดว่อยๆวีวีครับ แสดงว่าเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับ
แต่ว่ามันใส่เสียมบ่ได้ดอกแม่นบ่
บ่ได้ไต่เทียนไต่แต่ธูป
เอาแค่ถูกเนาะ
อืมเอาแต่ธูป
เอาแค่ถูก
จุดบ่
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
อย่าไปบังทางนั่นพี่บังทางพี่นั่นตัว
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ
บังทาง
ตอนนี้สัปเหร่อกะกำลังสิจุดธูปจุดเทียนครับขอโชคขอลาภ
หัวโลกเนี่ยเออบังทางนี้
มันแก๊สหมดบ่เนาะ
มองแก็บ
ยังดู
งั้นเอาไฟแช็กไปเอาบ่
ครับท่านผู้ชมครับเจ้าของบ้านครับนั่งจอคอใจแคอยู่ครับเพิ่นถามมาลุ่นครับว่าสิได้โตได้กันแน่
เอาหาตัวเด็ดเนาะ
อืมครับท่านผู้ชมครับ ใจเย็นๆ
คนรุ่นใน แล้วรอแล้วไต่ไต่อยู่
เอาละครับท่านผู้ชมครับลมพัดมาวีวีครับอุ้ย ลักษณะเช่นนี้ครับเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เออแปลกอุ้ยครับท่านผู้ชมครับ
ไหมลูก
เอาละครับ
เออไฟมือแล้ว
เอา
มันก็มีแนวบัง
ตอนนี้จุดธูปจุดเทียนอยู่นะครับเนาะ
จุดยากล่ะมันลม
รอสักครู่ครับ
ผล
สองอยู่ใส่สี่
หืม
สี่หน่วยมันแปด สี่หน่วย เออสี่หน่วยแต่มันเป็นแปดสองหน่วย
ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่เด้อพ่อพญานาคเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ
อืมเป็นแปด เพิ่นว่าสองมันมันสองแล้วมันสี่เลย
ขอให้พ่อพญานาคเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานเด้อบัดนี้อย่าขัด
อืม
อย่าปิดอย่าบัง ให้เอาตามตัวจริงๆ เอาให้ได้แม่นๆได้บัดนี้ แล้วก็สิได้ไม่ของมา
เอาเลข
เส้นไหวที่หลัง
ลอตเตอรี่เด้อวันที่สองนี่เด้อวันที่สองนี่เด้อ
ถ้าให้เจ๋งๆงวดนี้ สิบ่ลืมบุญลืมคุณเลยพ่อพญานาคเอ้ยบัดนี้
งวดวันที่สองเด้อ
เออเมื่อนี้ลูกก็ได้ นำน้ำแดง นำ ขาวมาฝากมาตอดมาฝากพ่อพญานาค
เออเออ อืม ครับ
ขอให้พ่อพญานาคจงเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานเด้อบัดนี้เด้ออย่าสิกัด
ครับ แมนครับ
อย่าสิปิดสิบัง
อืม
ครับท่านผู้ชมครับ
ให้ ลูกหลานได้ คู่หน้าคู่ตากันได้บัดนี้ส
ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่า
ให้เห็นจ้าๆ
าธุ
เป็น
เลยเนาะ
กล้วย
สาธุจ้าจ๋าเลย
สาธุสาธุ
พญานาคครับท่านผู้ชมครับ
มื้อนี้ลูกหลานก็ได้มาขอโชคขอลาภ
สาธุ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
หลังจากได้กล่าวได้คำขอปรากฏว่ามีลมพัด อ่ะกระโชกมาแบบแห้งครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ
เออลูกหลานก็เตรียมมาแล้วได้บัดนี้
อืม
เอาขันหาขันแปด
แมน
ดอกไม้ธูปเทียน
ครับ
สิน แค่ว่า
สิ่งพื้นแพร่ว่า
เออ
ครับ
แล้วมาถึงมาถูมาขอโศกขอลาภได้บ่แม่นสิมาสวยมาขอโศกขอลาภนำ
ครับผม ครับ ครับ
มาอันนี้ ขอให้ พอพญานาค หน้าข้าบ่คุณซื้อหน้าข้าหรือหน้าโพนี่ล่ะพอพญานาคนี่ก็บ่ทันหูในสัตว์
อืมนาค่านาค่า นาค่า
ถ้าจะ
ครับ
ให้นี่ก็ให้พอพญานาคเปิดโชคเปิดลาภได้ให้ซะ
สาธุ
ถูก
คนบันดาลให้เห็นเลขชัดๆเด้อ
อืม
แม่น
ปริตวานเมตังสเมตาปะทันตาอาวิคิตาจิตาปริตังพนันตุปเจกาเมจรูเปสิปะละตเตสันตลิเคมาเน อีเประเทจกาเมตลุวนาคหาเนเคหะตุเมเทเท ภูมาจยันตุเทวาทลักสลาวิสเมยคาคันทัปนาคา เมสุนันตุธรรมสวนากโลยัมปทันตาธรรมสวนากโลยัมปทันตาธรรมสวนากโล
สาธุ
ยัมปทันตา
สาธุ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีก็ดีเจ้าที่เจ้าทาง เมื่อนี้ลูกที่มาขอโชคขอลาภให้ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่ธรณีเปิดโชคเปิดลาภเด้อพร้อมทั้งเทวดาอารักษ์สถิตอยู่ณที่แห่งนี้ขอให้จงมา เป็นสักขีพยานเปิดโชคเปิดลาภ
ไปวันที่สอง
ลูก
วันที่สองมกรา
อืม อ่า
ครับ
เด็กออกวันที่สองมกราเด้อ
ครับอืม
วันนี้ ลูกมาขอโชคขอลาภขอให้จงเปิดโชคเปิดลาภอย่าปิดอย่าบังให้
ครับผู้ชมครับ
เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลาน ที่ได้มาทำบุญ ได้เงินได้ทองมา ทำกุศลต่างกุศลต่างบุญต่างความงามงามความดีต่อไป แต่บ้านกับลูกหลานสิบ่ลืมบุญลืมคุณ ถ้าเป็นจังใดกะ ถ้ามันออกใจสามตัวจริงๆนั่น ที่มีของมาเส้นมาไหวมาตอดมาสวยเส้นผลหมากหลากใหม่หรือว่า ดอกไม้เจ็ดสีก็ดีจะเอามาเส้นมาสวย มา เลี้ยง สาธุจะได้ยังกับบอกมาเด้อบัดนี้ ขอให้พ่อพญานาค ให้จริงๆแล้วก็อยากได้ยังก็ให้พ่อพญานาคเนี่ย ไปนิมิตในความฝันลูกเด้อจะได้หูว่าอยากได้หยัง ต้องการหยัง ลูกก็จะได้หามา
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
หลังจาก เลขหวยออกแล้วถูกต้องแล้วถูกได้เงินได้ทองแล้วสิ
แสดงว่าเพิ่นแสดงปาฏิหาริย์นะครับท่านผู้ชมครับ
นำเงินมา ซื้อของมาเสร็จมาสวย
เอาละครับ สาธุสาธุ
สาธุ สาธุ
ครับหลังจากทุกด้วยครับได้ทำพิธี
ลูกหลานบ่ได้มาดูหยังดอกมาขอโศกขอลาภ
ขอนะครับเนาะ
เออ
ปรากฏว่าได้เกิดปาฏิหาริย์ครับท่านผู้ชมครับอุ้ย
มาขอนะ พ่อพญานาค
ออก กลางลำต้นนี่แล
เอ้อมา
ว โอ้ยยอดอยู่เทิงๆ
ขอนะพ่อพญานาคสาธุ
โอ้ย
เออ
อืมแล้วก่อนก็จะแม่ก็ให้ได้เด้อ
คันสิให้เก่งๆดีๆกะเอาออกในลำต้นเด้อพอเด้อ
ครับ
ให้เห็นเป็นตัวเลขในลำต้นแดงจึงคืงเลย
น่ะ
อย่าสิ อันให้บ่อื่นลูกหลานก็บ่เห็นไหนตาบ่ดี
ครับ
เออ
เขียนให้เลย
เขียนมาออกเขียนให้โลดให้เจ๋งๆเลยในลำต้นนั่น พ่อสิให้ตัวใดก็ให้มา ลูก
เอฟซีทั่วประเทศได้เห็น
หลานก็สิบ่ได้ลืมบุญลืมคุณ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ตอนนี้นะครับเนาะลุงรวยก็ได้
แต่ว่าเขาอยู่ฟัง
สวดชุมนุมเทวดาครับ
อยู่ฟัง
เพื่อที่จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณแห่งนี้ครับเจ้าที่เจ้าทาง
ผม ปล่อยตัวนี้มันไป งาน
ให้มาเป็นพยานนะครับเนาะ
งานมีตา
เป็นที่เปิดโชคเปิด
มีมีตา
แน่
ลาภให้
ครับ
เป็นสักขีพยานมาเปิดโชคเปิดลาภ
ครับ สาธุสาธุเมื่อนี้ ลูกหลานเหลนโลนได้เข้ามาเพื่อที่จะมาขอโชคขอลาภซึ่งชาวบ้านบอกว่า มีกล้วยเป็นพญานาคครับ
พ่อพญานาค
แม่
มาสถิตอยู่ณ
ถ้าว่า
ที่แห่งนี้
มีจริงก็ขอให้ปรากฏตัวเลขขึ้นมาในลำต้นเด้อสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตนะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวะสนิวะสนับตุปนะหิเตนะวะเอ็นตังเชเตตุนะอุปลามุโทติติปุเพวะสันนิวะสนับตุปนะหิเตนะวะเอ็นตังเชเตตุนะอุปลามุโทติปุเพวะสันนิวะสนับตุปนะหิเตนะวะเอ็นตังเชเตตุนะอุปลามุโทติสาธุสาธุเอา ครับท่านผู้ชมครับตัวเลขโผล่ขึ้นทันทีครับ
อ่ะ
เห็นตัวแรก
โหแล้วบ่
เป็นเลขสามเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวเอากล่องมาเอากล่องมาบ้างเห็นชัดๆเลย
ของมันเอา
แดงจึงคืนครับท่านผู้ชมครับอ่ะดูใกล้ๆครับท่านผู้ชมครับอุ้ย เดี๋ยวนะครับเด้อเดี๋ยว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  คือมันมืดแต่ละบาทเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวยันที่
มันสะท้อนแสงสะท้อนแสง
ไปท่อนแสงกันยังวะ
เดี๋ยวสะท้อนแสง เดี๋ยวพอเห็นชัดๆเดี๋ยวเด้อโอ้ยสะท้อนแสงครับท่านผู้ชมครับ
เลขสาม
ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้หรอกเนาะ แสงแดดอยู่ฝั่งผมครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเด้อ
เอาเอาใบเอาใบกล้วยบังให้เด้อเอาใบกล้วยบัง
เห็นชัดๆก่อนครับท่านผู้ชมครับใจเย็นๆครับใจเย็นครับ ผมคิดว่ากล้วยนี่เป็นกล้วยพญานาคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมันต้องให้ชัดๆแน่นอนครับ พอสามตัวตรงๆเด้อครับ เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง
เอาให้จริงๆเด้อพ่อพญานาคเอ้ย
สามตัวหรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าให้ขาดให้เคลื่อนเด้อ
บ่ชัดบ่ชัดบ่ชัด
สามตัวจริงๆโหลด
สะท้อนแสง
มันจะได้
สะท้อนแสงได้แป๊บนึง
พ่อได้เงินมา
ตรงตรงเบิ่งด้วยตาเปล่ากันเนาะ
ไปอันนั้น ไปอัน สร้างบุญสร้างกุศล
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ถ้าสิให้ตัวใดก็ให้ปรากฏให้มันชัดๆเด
สร้างกุศล้
อให้มันชัด
อืมให้มันชัดๆจริงๆเด้อ
ๆอ่ะเบิ่งเบิ่งมันนี่หรอ
อย่าซับหน้าซับหลัง
เห็นบ่
แต่ผมมึงกัน
เห็นปั๊บพอสิท้ายเนาะเมื่อกี้เห็นอยู่แป๊บหนึ่ง
อืม
คนว่าเห็นเป็นสามเด้ คนเราก็เห็นเป็นสามเหมือนกันตัวนี้ คือสิมาโผล่ตัวนี้ละบาด
หืม
เดี๋ยว
มันคู่กันไหนนี่
เอาละ เจอหรือยัง
อืมมันคู่กันไหน
มาจังได้ลุงด้วยทั้งผุนพ่อหรือยังเพิ่นให้หรือยัง
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุเยอะเยวะอะกัสสะนะสลิติอุเยเยวะอะกัสสะนะสลิติอุเย เยอะเยวะอะกัสสะสลิติอุเยอะเยวะอะกัสสะนะสลิติอุเยเยวะอะกัสสะนะสลิติ
อืม
อุเยเยวะอะกัสสะนะสลิติ
แม่นตัวนี้บ่เนี่ย
มันมันดีดีดีก่อน ตรงเลยเห็นบ่อย่า
ลมพัดวีวีมาจังสิเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของน้องกายท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่านผู้ชมครับ
แม่นบีใดก็เห็นมาเป็นเลยค่ะ
ใช่ล่ะ ไปสี่ให้เบิ่งเบิ่งมองใด
ก็จริงเห็นอยู่ไส
ใส่ใส่ใส่
เห็นอยู่ที่ไหน
อืม
ผมว่าคนมีบุญเพิ่นสิให้ครับ
เออเนาะเอา
นี่นี่
เนาะเออเนาะอะไร
โอ้เห็นเป็นตัวไหนครับเนี่ย
ห้าเจ็ดนี่
ห้ากับเจ็ด
อืม
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นเห็นเป็นห้าเจ็ดนะครับเนาะ
หาเจ็ดเออนั่นผู้ตาดี
หรือว่าเพิ่นแสดงให้คนอ่ามีบุญเห็นเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ
ผู้มีบุญมีวาสนา
คนใดมีบุญ
น่ะเลขทั้งทั้งอีกใด
เอ้าอีกบ่
มีเลขขึ้นมาซึ่งซึ่งทั้งทั้งนั่นน่ะอีกค่ะ
ใส่ใส่มองไหนไปสี่เบิ่งเหมือห้าเจ็ดกับอีหยัง
มันคือหาหาสองเทื่อแต่ห้าห้าเจ็ดบ่
แน่ ว่าเดี๋ยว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 
มาเบิ่งเบิ่งน่ะ
เอาเบิ่งคักๆเด้อ
น่ะเขามาเบิ่ง
นั่น
เดี๋ยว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 
เพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาแล้วล่ะเบิ่งเอา
เอาเว้นละตีบอกเป็นคนเห็นกบกล้วยตัวนี้ที่
อืมแม่เพิ่นโปรด
แม่น สามตัวอีดีได้เลยน่ะ
มีตัวใดเนี่ย
มันมีเลขสามตัว
ห้าห้าเจ็ดใช่ไหม
นั่นล่ะแต่ว่ามัน มันก็ยังบ่ชัดแจ๋วปานใดเดะ
เอาตาย ยังไม่แจ๋วใช่ไหม
มันไม่แจ๋ว
อืม
อ่าเบิ่งคักๆ
ครับท่านผู้ชมครับ ผมเห็นตรงๆที่ชัดที่สุดนะครับเนาะอ่ะเบื้องมือผมครับท่านผู้ชมครับนี่คือเลขสี่ครับท่านผู้ชมครับ ตัวถัดมาจะเป็นเลขหนึ่งอันนี้คือเลขสองตัวครับก็คือ สี่หนึ่งนะครับเนาะท่านผู้ชมครับก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนาะและก็ให้นำไปพิจารณาครับเป็นสี่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับเป็นสี่หนึ่งนะครับเนาะอันนี้ขึ้นสีแดงจึงคือครับท่านผู้ชมครับอ่ะ ชัดเจนนะครับแสดงว่าเพิ่นอ่ะปรากฏเห็นนะครับเนาะนี่ครับเป็นสี่ขีดมาอันนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับเนาะ สี่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือเลขสองตัวครับส่วนเลขสามตัว
ห้าเจ็ดบ่
เลขสามตัวเพิ่นเห็นก็คือห้าห้าเจ็ดครับท่านผู้ชมครับห้าห้าเจ็ดก็คือคนที่มาพบมาเจอ กับ กล้วย พญานาคคนอ่าเป็นคนแรกนะครับเนาะ
เป็นคนแรก
ที่เพิ่นมาพอ
ปวดพญานาค
เอาละครับผมเห็นแล้วครับ อุ้ยชัดเจนดีๆครับท่านผู้ชมครับชัดเจนจริงๆ
พอเบิ่งดีๆนั่นคุณเบิ่งดีๆว่ามันเป็นมันหาเลขหานี่ชัดแฮงเลย
ครับ
นี่
เลขห้าเจ็ดนั่น
อ่ะอันนี้คือเห็นสี่หนึ่งห้าคราวนี้อ่ะเดี๋ยวจะให้คนที่ว่ามาพบมาพอต้นกล้วยคนแรกครับมาชี้ให้อ่ะ
อืม นี่นี่
เดี๋ยวเด้อเอามือชี้ก่อน
ห้า นี่ห้านี่เจ็ด
ครับ เป็นห้าเจ็ดครับท่านผู้ชมครับ ตัวเดียวหรือสองตัวตัวเดียว
ห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
แม่น
ห้าห้าเจ็ด
อืมครับ
ชัดแฮงห้านี่ก็ได้ค่ะ
ได้ละ
นี่ท่านี่น้องว่าสี่ก็ได้
อืมห้าห้าเจ็ด
เลขห้า
ห้าห้าเจ็ด
มึงว่าเลย
โอ้จะเลขหาตัวนั้นชัดแห้ง
จัดแห้ง
ห้าห้าเจ็ด
ชัดแห้ง อู้
พ่อว่าบ่
ครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าเพิ่นไห้แล้วเนาะครับเนาะ
แม่นอีหลีชัด ชัด
เพิ่นไห้เรียบร้อยแล้วครับเป็นจังไดทั้ง อ่าลุงด้วย เห็นบ่
ลุงรวยบ่เห็น
อืมทั้งนี้แดงจึงคืงแดงจึงคืง
แม่
เพิ่นให้ทั้งเทิงพุ่นเพิ่นให้ทั้งเทิงพุ่นทั้งต่ำนี่บ่มี
แดงจึงคืง อ
เพิ่นบ่ให้ลมเพิ่นให้เทิง
ืมครับแดงจึงคืงครับท่านผู้ชมครับโอ้ หรือว่าในปีก็มีบ่ครับท่านผู้ชมครับเบิ่งเด้อในปี
ปีก็มีบ่เบิ่งนะปีเบิ่ง
ในปีอันนี้นี่บ่
นี่แหละคือเป็นหนึ่งเอียงในปีหนึ่งสามเก้าว่าซั่น
นั่นน่ะ นั่นล่ะ ฮะ
เออนั่นนั่นๆเบิ่งนั่นน่ะ
ในปีคือเป็นหนึ่งสามเก้าละบาดนี้
สี่หน่วยเนี่ยมันมีสอง
เดี๋ยวเด้อ
ไปเครื่องมาทางมันมีสี่
แล้วในในปีก็มีเลย
อืม ในปีนี่เป็นหนึ่งสามเก้า
มันก็ติดกันอยู่นี่
หนึ่ง สามเก้าครับท่านผู้ชมครับหนึ่งสามเก้านะครับเนาะ อ่ะเสียผู้ชมพิจารณาแต่ละหมองครับเนาะอันนี้หนึ่งชัดเจนครับหนึ่งชัดเจน
ปีก็ชัดเจน
อันนี้เป็นสามครับอันนี้เป็นเลขเก้า เก้าครับเนาะหัวใหญ่ครับหนึ่งสามเก้า อันนี้คือเห็นแบบชัดๆครับท่านผู้ชมครับให้เห็นแบบชัดๆเลย อ่ะหนึ่งสามเก้าครับเนาะให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับท่านผู้ชมครับ ปัดถอยออกมาก็ยังชัดเจนเลยหนึ่งสามเก้ามาหนึ่ง
อืม เออ
สามเก้าหัวบักใจหนึ่งหนึ่งสามเก้า อ่ะครับท่านผู้ชมครับหลังจากเลขได้ปรากฏในลำต้นแล้วก็ได้ปีนะครับเนาะ
อันนี้นี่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 ต้นบักพร้าว
ผมก็สีลองนับ
ต้นบักพร้าวอยู่นี่ก็เป็น
นับกล้วยเบิ่งอืม
นับหน่วยป่ะเนาะ นับว่ามีจักหน่วยครับท่านผู้ชมครับ
มันจักหน่วย
มีกี่ลูกครับท่านผู้ชมครับ ใส่ลุงด้วยนับเนาะ อ่าหนึ่ง ลุงด้วยนับว่ามีจักลูก
บ่เห็น
เห็นบ่ ครับท่านผู้ชมครับก็สิเป็นการเขามาลำบากนะครับ
โอ้ยแฝดซ้ำตัวนี้
แฝดนะบ่
แฝดนำ
มีจักหน่วยทั้งหมด หนึ่ง
หนึ่งสี่
มีสี่ลูก
สี่ลูก แฝด
มีแฝดนะบ่
ห้ากับแฝด
มีสี่ลูกบ่
อืม
โอ้นี่แฝดสองตัวนี้
นี่แฝด แฝดสอง
แฝดสองครับท่านผู้ชมครับแฝดสองอ่ะ นี่เนาะแฝดสองเนาะ
เออแฝดสอง
หนึ่งสองสามสี่ หน่วยที่ห้าเป็นแฝดไหม
สี่สอง
ห้าสี่สองบ่
หาสี่สองสี่สองหรือว่าหาสี่สองก็ได้
เนาะ อืม ครับท่านผู้ชมครับ กล้วยทั้งหมดมีห้าหน่วยหนึ่งสองสามสี่
ยังยังสิให้อีกอยู่ได้ดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อนาคตยัง
ลังสิออกมาอีกกันบ่
ไอ้เสียงบอกให้อีกอยู่อนาคตแต่เอางวดนี้เอาเจ๋งๆก่อนืเนาะพอเนาะ
ลังสิออกมา อ ม เก้าสี่สองไป
อืม
ครับท่านผู้ชมครับอ่ะ สรุปนะครับเนาะ เลขสามตัวก็คือเก้าสี่สองครับท่านผู้ชมครับเก้าสี่สอง
อืม
อ่าส่วนเลขในปีเนี่ยเป็นหนึ่งสามเก้าปะคือสิมาหลายตัวแต่ละบาท
หลายตัวแต่เนาะ
ใครท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเอาเองเนาะ
เออให้เพิ่นพิจารณาเอา
เพราะว่าในปีมันก็โพยเห็นครับท่านผู้ชมครับส่วนเลขสองตัวที่เห็นก็คือสี่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ อ่ะซึ่งชาวบ้านเห็นสามตัวอีกหมองหนึ่งก็คือห้าห้าเจ็ดครับ
ห้าเจ็ด
ท่านผู้ชมครับ
ใช่
เดี๋ยวผมจะสรุป เป็นขั้นเป็นตอนนะครับเนาะเป็นขั้นเป็นตอนเริ่มจากเลขที่ปรากฏ ในลำต้นครับเอาเป็นเลขล่างสองตัวครับเลขสองตัวที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือสี่หนึ่งครับท่านท่านผู้ชมครับเป็นสี่หนึ่งนะครับเนาะส่วนเลข จาก ปีกล้วยครับเป็นหนึ่งสามเก้าครับหนึ่งสามเก้า อันนี้เลขที่ปรากฏเห็นนะครับส่วนเลขปริศนา ที่นับจากลูกกล้วยครับเก้า อ่ะเก้านะครับเนาะ
อืม
และก็
สี่
สี่
สอง
สองครับเก้าสี่สองครับซึ่งชาวบ้านอีกคนหนึ่งเห็นก็คือห้าห้าเจ็ดนะครับเนาะ
ห้าเจ็ดนี่เด้อ
ห้าห้าเจ็ด
เออ
อ่าก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับ
เออ
มักตัวไหนตรงใจตัวไหนก็ว่ากันไปนะครับเนาะแต่ถ้าจะให้ผม เจาะให้ตรงๆครับแค่ตัวเดียวครับ ที่ชัดเจนก็คือสี่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือเจาะให้ตรงๆเลยคือสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
เจาะตาเลย
สี่หนึ่งเจาะเลย
อ่าสี่หนึ่งครับ ส่วนเลขสามตัวเจาะให้ก็คืออ่าหนึ่งสามเก้าครับท่านผู้ชมครับ ที่เห็นชัดเจนนะครับเนาะ อ่าชัดเจน ครับท่านผู้ชมครับถ่ายสุดสุดท้ายนี่นะครับเนาะผมก็ขออ่ะอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับโดยเฉพาะ
ครับผม
โอ้ถูกพ่อพญานาค
อ่า กล้วยที่ออกลูกกันข้างเนาะ
พ่อพญานาค
แม่ที่เขาที่ชาวบ้านมีความเชื่อว่าให้โชคให้ลาภ
ว่า หันหันเข้ามาทางปีบาทนี่
แม่น
ปีกล้วย
แม่น
พ่อพญานาค
หันเข้ามาแง่ลำต้นเลยบาทนี่แต่ว่า
อืม
ออกทางเว้นเว้นออก
แม่น
ทางตะวันออก ทางตะวันออกตรงเลยเนี่ย
ครับท้ายสุดท้ายก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับโดยเฉพาะ กล้วยตานีที่มีหัวเป็นพญานาคครับ
เออ ไปอยู่
ท่านผู้ชมจงมีโชคและก็ให้สมหวังสมปรารถนามื้อนี้ผมรุ่งรวยอ่าแล้วก็ยาย
อ่า
ยายโชค
มีโสเด้อ
เรือเนาะของรถกับเรือ
เออ ครับผม
และก็เจ้าของบ้านครับโอ้เจ้าของสวนครับเจ้าของสวน
โอ้ย
ของสวนครับเนาะ ขอลา
ใช่
ท่านผู้ชมไปก่อนครับสำหรับวันนี้ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ